ปลาตองพี่น้องปลาตอง ลาบปลาตองกินแลงมื้อนี่ ปาด อยู่กรุงเทพ ใส่หม่องได้ปลาตองว่าซั่น พ่อใหญ่สุทัศน์ โตบ่น้อยเด้ หมอว่ามันเป็นคืบพุ่นหมอมัน โตสิส่ำใดหมู่เจ้าว่าสามโตนี่ เอาเบิ่ง ตอนนี้อยู่กับฝีมือคนฟักว่าซั่นถ้าเพิ่นว่า ฟักเหนียวก็ได้เหนียวว่าซั่นเพิ่นว่า เอาเบิ่งเพิ่นจะข้าวก่อนนะ เอาเนี่ยฮะ โซโซ กำด้ามๆ อันด้ามแน่นๆ นะ เอาแซ่บบ่แซ่บก็อยู่กับขี้เขียงแล้วบัดนี้
โอ้ย พุ่นน่ะ เหนียว ตุ้ยๆ แล้วติด
<laughs> โอ้ย เหนียวติดมีดเลยว่าซั่น อันปลาบ่ส่ำใดพี่น้องว่าซั่น ขนาดกินขี้เขียงยังแซ่บปานนี้ว่าซั่น โตมันสิส่ำใดว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะ ออนซอนพ่อใหญ่ทัด เอา
ของแซ่บ ของแซ่บ
บัดปรุงจะมาว่ากันเทื่อนึง